สวัสดีครับ ผมวิชาญสุมาลีจากช่อง Wichan Photo ช่องของเราพูดถึงเรื่องของการถ่ายภาพแล้วก็เรื่องของกล้องนะครับ วันนี้ภรรยาผมเซอร์ไพรส์ครับเขามีของขวัญมาให้ แล้วก็ได้ไอ้ถุงนี้มาครับ <laughs> นี่เห็นโลโก้ก็รู้เลย มาดูครับว่าข้างในมีอะไร วันนี้ผมจะทำคลิปแกะกล่องเจ้า Lumix เอส ห้า Mark สอง ครับ อ่ามาจนได้ครับ หลังจากที่ไป ดูเปิดตัวที่กรุงเทพมานะครับ ผมทนไม่ได้ครับ ต้องเอาเข้ามาประจำการละ คือจริงๆแล้วตัวผมเองผมใช้กล้อง จี เก้า แล้วก็ จี หนึ่งร้อย เป็นกล้องที่ผมใช้ทำคอนเทนต์นะครับแล้วเป็นกล้องหลักเวลาผมออกไป ท่องเที่ยวถ่ายภาพแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปข้างนอกเนี่ยมันต้องการกล้องเล็กๆกระเป๋าใบเล็กๆแต่ว่าในทาง ในทาง Studio นะฮะหมายความว่างาน Studio ของผมเนี่ยบางครั้งเวลาถ่าย Studio ผมก็ต้องการความเนียบของไฟล์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งตัวผมเองเนี่ยทำ Getty Image นะฮะผมขายภาพออนไลน์ เป็น Microstock ด้วย จึงทำให้บางครั้งผมก็ต้องการภาพที่มีความเป็น High Quality ค่อนข้างสูงหน่อย โดยเฉพาะ Getty Image เนี่ยมันเป็นตลาดบน เวลาโหลดเนี่ยมันราคาค่อนข้างแพงบางที มันก็ต้องการใช้ไฟล์ที่ใหญ่ๆ แล้วก็ตัวผมเองกำลังจะเปิด playlist ครับ ผมจะเปิด playlist เกี่ยวกับการ ถ่ายภาพอาหาร ซึ่งกล้อง Panasonic ตอนที่ผมไปลองที่กรุงเทพมาเนี่ยมันถ่ายอาหารสวยมาก เพราะว่ามันสามารถที่ทำ double shot นะฮะทำให้ภาพเนี่ยมันเป็น เก้าสิบหก ล้านพิกเซล ซึ่งอันเนี้ยมีประโยชน์กับผมในการถ่าย Getty Image แน่นอนในการถ่ายอาหารนะครับ ผมก็เลยตัดสินใจเอาเข้ามาแล้วครับ เอาเข้ามาประจำการแล้วนี่เลย เดี๋ยวมาแกะกล่องกันครับ เริ่มที่ body กันก่อนไหม ผมเอาผมเอา เลนส์กับอันนี้ออกไปก่อนเนาะแป๊บหนึ่ง โต๊ะผมมันค่อนข้างเล็ก มาดูกันครับ อ่าสติกเกอร์ยังแปะอยู่เลยครับเนี่ย ของมันจำเป็นต้องมีครับ ผมก็ยังไม่ทิ้ง เอ็ม สี่สิบสาม นะ ยังเป็นกล้องที่ผมใช้งานหลักอยู่ หลายคนมาถามผมบ่อยครับ ไปลองมาแล้วเป็นยังไงบ้าง คราวนี้ผมเอามาใช้จริงจังเลยนะฮะ ใครติดตรงไหนก็ แชทมาถามผมได้เลย เพราะว่าผมจะอยู่กับมันยาวเลยคราวนี้ โอ้ กล่องสวยครับ ฝาแดง <laughs> อันนี้ก็จะเป็นคู่มือ เป็นคู่มือมีสองเล่มภาษาไทยกับภาษาอังกฤษ อ่า เปิดออกมาเป็นอย่างนี้ มีสายคล้องคอมาให้ แบบนี้ ผมเป็นคนชอบใช้สาย original นะ ผมว่ามันบ่งบอกตัวตนเราดี อ่า เป็นสีขาว ตัว จี เก้า ผมมันเป็นขาวแดง อันนี้เป็นขาวล้วน เดี๋ยวผมจะใส่เลย อ่ะ ขยะเอาออกไปก่อน มาดู body ครับ ในกล่องมีอะไรอีก เอาออกมาให้หมดก่อน มีสาย ยู เอส บี มีหัวชาร์จแบบ Universal แล้วก็มีหัวชาร์จ ใช้กับปลั๊กบ้านเราเนี่ยครับ นี่ตัวนี้ แล้วก็มีแบตหนึ่งก้อน ไม่มีแท่นชาร์จนะครับ กล้องรุ่นใหม่ๆนี้ไม่มีไม่มีแท่นชาร์จมัน อ่ะไม่มีจริงๆด้วย มันจะชาร์จผ่านตัว body เลย ผมมักจะต้องไปหาซื้อแท่นมา เพราะว่าเวลาทำงานผมใช้แบตเตอรี่เยอะ ผมก็จะ ใช้แท่นชาร์จ เป็นแบบที่ว่าเป็น third party เข้ามา นี่ body มาแล้วครับ บึกบึนและดุดัน ผมชอบแต่ตอนไปลองแล้วฮะ ก็จะมี จอ ค่อนข้างแข็งแรงนะ ผมว่ามันแข็งแรงกว่ารุ่นที่เป็น Micro Four Thirds นะ จอมันเนี่ย หนาแล้วก็ดู ไม่ก๊อกแก๊กนะครับ กล้องพานาในข้อดีอย่างหนึ่งที่ผมชอบมากๆก็คือมัน operate ได้ง่าย มันเอาปุ่มอะไรมาไว้ข้างนอกเยอะ แล้วก็มีปุ่มที่เราจะ custom function มาไว้ข้างนอกได้เยอะมากๆ ไม่ต้องเข้าไปงมข้างในครับ มันเป็นเกือบจะ one hand operate เลยนะเนี่ย คือเปิดขึ้นมาแล้วก็สามารถจะควบคุมทุกอย่าง ได้จาก มือข้างเดียวเวลาทำงานจริงหล่อครับ ตัว body นี่ผิวยางอะไรทำมามันเป็นกล้องที่หล่อ เนี่ยฮะมีพัดลมด้วย ตรงนี้จะมีพัดลม รุ่นนี้จะมีพัดลมระบายความร้อนด้วยนะครับ เวลาถ่ายวิดีโอนี่ไม่ต้องห่วงเลย ใช้งานไม่ต้องห่วงเรื่องความร้อน ผมเคยรีวิวไปก่อนหน้านี้ตอนที่ผมไปกรุงเทพเนาะทีนี้ก็เอามาใช้ละ เซ็นเซอร์ใหญ่มโหฬารดี fullframe กันสั่นไม่ต้องพูดถึงครับพานา <coughs> สีดำปุ่มแดงวงแหวนตรงนี้สีแดง ตัวหนังสือสีแดง เด่นดีฮะ <laughs> รอรอรอ เออผมมีจุดสงสัยอยู่อันนึง คือตอนผมจะ tetrate เวลาถ่าย Studio โอ้ ช่อง tetrate ไม่ตรงกับ จี เก้า ผมต้องได้เปลี่ยน ต้องได้เสียเงินอีก สองพัน ซื้อสาย tetrate ตัวใหม่ อ่ะอันนี้อันนี้เป็นอะไรที่ผมต้องลงทุนเพิ่ม สล็อตเป็นสองอัน มีปุ่ม โอ้เรียงกัน ใช้งานง่ายครับมันจัดระเบียบเมนูต่างๆแล้วก็ปุ่มต่างๆเนี่ยดีมากๆเลยนี่คือข้อดีของพานาคือแบบ มันโอเคมากกับการ วางปุ่มนะการดีไซน์เขาอะ แบตเตอรี่ผมได้มาก้อนเดียวแต่ผมซื้อเพิ่มแน่นอน อย่างน้อยมีสองสามผมไม่ค่อยได้ไปรับงานรับจ้างหรอกครับแต่ว่าผมจะมีเผื่อไว้แล้วผมจะต้องซื้อแท่นเพิ่ม ทีนี้มาดูเลนส์ครับ เลนส์เมื่อกี้ผมแอบแกะไว้ละ ขยับนิดนึง อันนี้กล่องเป็นอย่างนี้นะเป็นเลนส์ห้าสิบ หนึ่งจุดแปดครับ เพราะว่า มันเป็นเลนส์รุ่นที่ถ้าเราซื้อช่วงที่ วางตลาดใหม่ๆเนี่ย มันจะมีโปรโมชั่นครับซื้อ body เนี่ยเลนส์มันจะลดลงครึ่งหนึ่ง อ่า อันนี้น่าจะเป็นกล่อง hood นะมีคู่มือไปรับประกันอะไรพวกนี้ผมย้ายออกไว้ข้างข้างล่างก่อน อันนี้การกระแทก อันนี้มีตัวซับอีกอันหนึ่ง หมดละ อันนี้ก็จะเป็นเลนส์ ตัวเลนส์ห้าสิบ เป็น S เลนส์ เบาอ่ะเบามากๆเลยครับ สวย อันนี้น่าจะเป็น hood มัน hood นี่จำเป็นนะผมเป็นคนที่ติด hood ตลอดเพราะว่า เวลาผมไปถ่ายไลฟ์เนี่ย มันต้องถ่ายกลางแจ้งอ่ะ แดดมัน flare แยงเข้ามาในเลนส์เนี่ยมันจะทำให้ภาพไม่คมครับผมจะเป็นคนที่ติด hood ไว้กับเลนส์ตลอด แล้วก็ค่อนข้างจะให้ความสำคัญ ผมจะไม่ไปกลับ hood แบบนี้นะ คือเวลาถ่ายนะผมหมายถึงเวลาถ่ายผมจะไม่กลับ hood อย่างนี้ถ่ายผมเห็นน้องๆหลายคนไปกลับ hood อย่างเงี้ยมันจะทำให้วงแหวนของเลนส์เสียนะครับผมจะกลับเฉพาะเวลาตอนเก็บเวลาจะถ่ายก็เอามาใส่ไว้ผมจะใส่ตลอดนะครับ ใส่จนติดเป็นนิสัยบางทีถ่ายใน Studio ยังใส่อยู่เลย เดี๋ยวเราประกอบเข้ากับตัว body ดู สวยครับ นี่ หล่อใช่ เป็นเลนส์ห้าสิบที่หล่อมากครับ ทีนี้ มันมีอุปกรณ์มาอีกตัวหนึ่ง <coughs> นี่ครับแบตเตอรี่ grip เวลาเราทำงานใน Studio ครับ เวลาเราถ่ายแนวตั้งเนี่ย มีแบตเตอรี่ grip มันจะสะดวก เอากล่องไว้ข้างล่างก่อน มันจะทำให้เราไม่ต้อง ประคองกล้องแบบ เอียงๆนะฮะก็คือหมุนขึ้นมา แล้วก็ ซัดได้เลย นี่ครับแล้วมันทำให้กล้องดูโปรขึ้นด้วย แต่ถ้าไปทำงานข้างนอกผมก็ไม่ค่อยใส่นะ อันนี้มีที่เก็บมันจะมีที่เก็บแบตเตอรี่ตรงนี้เอ้ยที่เก็บยางของแบตเตอรี่ไว้ตรงนี้นะของแบตเตอรี่ grip นะครับ มันจะมีที่เก็บยางแบตเตอรี่ไว้ตรงนี้ครับเวลา เราเอาไอ้ยางตัวนี้ที่มันจะปิดปุ่มเซ็นเซอร์เอาไว้เนี่ยเวลาเราแกะมาจากตัว body ก็เอามาเก็บไว้ตรงนี้ แบบนี้ แล้วก็เอาใส่เข้าไป ปึ๊บ เล็งให้ดีๆครับ โอ้ใส่แบตเตอรี่ grip ยิ่งดู ดูโปรขึ้นไปอีกอะ fitting ดีมากครับ รอครับรอ โอ้โห สุดยอดครับเนี่ยเวลาถ่ายใน Studio โอ้จับแบบ grip จับเป๊ะมากอะ แล้วมันมีที่ร้อยสายย้ายมาตรงนี้ด้วยก็ได้นะนี่ อือหือเข้ามือครับ รอครับ แล้วก็ประสิทธิภาพไม่ต้องพูดถึงผมทำรีวิวไปสอง สอง คลิปแล้วก่อนหน้านี้แล้วทีนี้พอมันมาอยู่กับผมเนี่ยผมใช้ยาวแล้วงานนี้ ใครติดตรงไหนก็แชทมาถามผมได้เดี๋ยวผมจะทำคลิปอย่างละเอียดให้เพื่อนๆดูเลยนะครับ นี่แหละครับ เอส ห้า Mark สอง ของดีต้องซื้อมาใช้ครับ